สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้อยู่กับกิจกรรมนะคะ ฉลองส่งท้าย AIC สองพันยี่สิบสอง ในกิจกรรมสังเวียนส่วนลดลดราคา skin การแข่งขัน ราคาสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเน้นย้ำว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแบบโอ้ยลดเยอะอยู่เด้อแต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบ สิบหก นี้เท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ก็ขอแค่ ยี่สิบ ไลค์เป็นกำลังใจได้นะคะอ่ะเข้ามาในตัวเกมนะคะ เรากดคลิกเข้าไปเลยปึ๊บสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น ดี พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่มีโกง ช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ปึ๊บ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 แล้วเราก็จะเจอตรงนี้นะคะ มาดูวิธีการเล่นกันแบบคร่าวๆนะ ไอเทมจะมีทั้งหมด แปด ชิ้นสามารถเลือกซื้อไอเทมได้ หลังจากกดสุ่มส่วนลดอ่ะ ผู้เล่นสามารถรับส่วนลดได้ฟรี และต้องใช้ไอเทมก่อนถึงจะสามารถสุ่มส่วนลดใหม่ได้อีกครั้งอ่ะ ส่วนลดแต่ละอันสามารถได้เพียงใช้ได้เพียงครั้งเดียว อ๋อ เขาเป็นอย่างนี้เอง หลังจากผู้เล่นนะคะ เลือกซื้อไอเทมไปแล้วจะสามารถสุ่มรับได้ส่วนลดฟรีใหม่อีกครั้ง อ่า แล้วก็เมื่อผู้เล่นนะคะ ซื้อไอเทมทั้งหมดแล้วกิจกรรมจะจบลงไม่สามารถสุ่มรับส่วนลดและ refresh ได้อีก ก็คือถ้าเป็นกิจกรรมอื่นอ่ะมันจะแบบจะสุ่มได้อีกไง แต่นี้คือสุ่มไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูกฎกติกาเขาจะบอกเปอร์เซ็นต์ปะเนี่ย ไม่บอกเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างเลยนะคะ อ่ะ ปุ๊บกากบาทหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นคลิปรีวิวนะคะ ไม่ได้มามาซื้อให้ดูนะคะ เพราะว่า <laughs> เงินก็ไม่มีนะคะ เงินก็ไม่มี <laughs> อ่ะกดไปนะคะทำการกดสุ่มส่วนลดกดไปแล้วเราก็จะได้กี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะได้ เฮ้ย ทุกคนได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ oh my gosh oh my god นะคะ พอเราได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือถ้าสมมติได้ สี่สิบห้า ใช่ไหมทุกคน มันก็สมมติว่าเรากดซื้อคัมภีร์นี้ไปก็ เก้าสิบเก้า กดซื้อไปปุ๊บ อ๋อคูปองไม่เพียงพอ กดซื้อไปปุ๊บ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะหายไป แล้วเราก็จะสุ่มได้อีก กดสุ่มไปอีก แล้วเราอีกรอบเราอาจจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เราก็อาจจะได้แบบซื้อ skin นี้ก็ได้นะคะ เป็น skin อ่า จะมีแบบ skin นาคอส อ่า มีซื้อ skin ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปปุ๊บ ก็จะมี สี่สิบห้า กับ สี่สิบห้า กับ เจ็ดสิบ หายไปแล้วนะคะ อีกรอบอาจจะได้หมุนได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะซื้อซื้อซื้อไปประมาณนี้นะคะ ก็ราคาก็ถือว่าไม่ก็ก็โอเคนะ อยู่ที่ดวงคนด้วยนะ แต่ยังไงเกมมันก็อยากให้เราเสียตังค์อยู่แล้วนะคะ อืมอืมอืมก็ดูคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปรีวิวสุ่มนะคะ ก็เปอร์เซ็นต์สูงสุดจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบ ก็ถือว่าโอเคก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ พอรับได้นะ ก็ถือว่าแบบ ใครอยากได้ skin ไหนก็ลองไปหมุนกันดูนะคะ หรือว่าแบบเป็นสังเวียนส่วนลดนะ หรือถ้าใครแบบแต่เราคิดว่า skin นี้สวยนะเนี่ย เป็น skin ของตัวอะไรเนี่ย เป็น skin นาคอส skin นาคอสหลาย skin มากนะคะ ก็ลองไปเล่นกิจกรรมกันดูนะคะ หรือใครจะหมุนสุ่มเล่นๆก็ได้นะคะ ว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็มาคอมเมนต์บอกเรากันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมฉลองส่งท้าย เอ ไอ ซี แล้วคือ กิจกรรมมาเยอะมากแล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นดูเนี่ยนะคะ รับไอเทมฟรีเพียงดู วอล ที วี นะคะ ก็เข้าไปดูกันก็แจกสกินถาวรด้วย แล้วก็เชียร์ทีมไหนนะคะ กดเลือกไปนะคะ อ่าเชียร์ทีมไหนก็อันนี้ด้วยนะ ไปเชียร์ทีมนั้นแข่งด้วยนะคะปุ๊บอ่ากดรับไป แล้วก็คะแนนมาแลกตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวใครไปหมุนได้แล้วได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน